ไออากาศร้อนเกินจัดรถก็ติด เอ้ย เดี๋ยวลงไปเล่ติ ไว้ต้อยตาย ตู้กล้องผีล่วงจงก็ไม่กะจัดเจนเออน้องออกปากดิเปิดตู้ไอ้ผีล่วงตีนี่ไอ้ต้องออกปากทุกที่เลย อืม
ดีครับ
ครับผม
เทอร์โบบุตรกรรมไหม
อ๋อมีเทอร์โบแม็กบุตรกรรมตัวนี้ไหม
ครับผมตัวนี้
อ๋อตัวนี้เนาะพี่พี่ลงจงมาแล้วเนาะมาน้องขึ้นให้นะครับ
ครับผม
เอ้ยตั้มมานจัดไม่ไหวจริงเลยเนี่ยว่างแดดร้อนๆอยู่ ไอ้ตั้มไอ้เร็วๆก็จะเก็ตเสียเดี๋ยวผีล่วงแบกไอ้แหละว่า ไอ้ ไม่มีแรงเลยตั้มมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบกไอ้เลยกล้องเบาๆ เอ้ย เปี้ยตาเลย ดีไม่ก็เย็น โอ้ยเริ่มนักฝันนี้เลยนี่
อ๋อพี่ลงพี่ลงพี่ลง
ครับ
พี่ลงอย่านี่นะถึงแต่ไปปล้ำต้นไม่ใช่แม่ร้อนนี่เดี๋ยวต้น
โอ้เบรกได้เบรกได้
ไปไหนเออเออบัดนี้ว่าต้นกินข้าวอะไรมานี่วันเตียงนี่
มาที่มาที่
ออกมาที่เหรอ
ครับ
มาที่กับบัดนี้ว่ากินข้าวแก่ร้านเลย ไปกินข้าวว่า
เดี๋ยวตามนี้มีร้านไหมครับตามนี้มีร้าน
ไม่มีร้านเลยครับเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ครับ
ได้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 
ครับวันนี้ไปกินข้าว
เอ้ลูกน้องเราเลยนี่แหละแล้ว
ไม่เปล่าเลยนะในวัดไรต้อง
ต้องตามเองอันนี้เล่ไม่ได้เล่ไม่ได้เออไปกินข้าวกันไป
ลงมาไปเอง ครับ ครับเลยไม่ได้กลับกลับไปกินข้าวพี่ล่วงมากินข้าวเนี่ย
อ๋ออ๋ออันนี้ยกไปแล้วอ๋อนี่ป้าตัวจามเรียบร้อยแล้ว
ครับผมนี่ยก โอ้ปาดตัวเรียบร้อย
อ๋อ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ที่ล่วงไปตรงไหนครับ จามจังกะที่จอนเกี้ยวมันไม่กล้าเลยแหละครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้ปีล่วงจงมาตรงบุตรกรรมกับที่ อาร้านกเกษตรน้องเจ๋ครับแล้วก็พอดีน้องวิทย์กับชวนกินข้าวเสียงดีนี้ว่าเรียกว่าปีล่วงจงกับปีล่วงจงว่า อ่าบางทียังร้านมั่งเรียกว่าไม่เลยกับปีล่วงจง ไม่เกรงใจแล้วครับ แล้วก็
ครับตัวนี้จะเป็นเทอร์โบแม็กบุตรกรรมกับพดบริษติเทอร์โบครับ
โอ้
พี่ลงจงอันนี้ใส่ปาล์มใส่ยางใส่เรียนได้หมดเลย
จะ ใจดีหยดได้ดีไหมกับหยดใจเลย
ครับ ใจดีครับ ได้หมดเลยครับหยดใกล้ดีครับ
ใจ ใจดีนะ
ครับตัวนี้หยด
ครับวันนี้ว่าพี่ล่วงจงกินข้าวก่อนว่ากันนะอย่าเก่งโตพี่น้องโตกับกุ้งกับหยวบหยวบเลยพี่น้องเอออืม
ครับมาเป็นลงจง
อ่า แล้วก็มาเล่ปลาเค็มกับปลาเค็มที่น้องโตดไว้ให้กับปลาดุกกันพี่น้องอืม แล้วก็ปักนอกพี่น้องเออวันนี้ปักนอกก็ลุยมดกับอ่าเล่น้ำจุบนี่อืม หยวบหยวบเลยครับ มาพี่น้องมากินข้าวครับพี่ล่วงจงว่าครับแดดก็เริ่มร้อนแล้วครับแก็บโอนครับ ราดแกงโอนพี่น้องเออ อืม ราดไปเลยครับ ไปเนยจอนเกี้ยวจามจังกะที่พี่ล่วงจงป่าไม่เคยกาดเลยครับทำเต้าเต้าเลยพี่น้องพี่ล่วงจงไม่ใช่เกรงใจนี่ อืม ป้านเลยพี่น้อง จัดเจนเลยครับพี่น้อง มาครับกินข้าวกับพี่ลุงว่ากับ น้ำจุบพี่น้อง มันปูพี่น้องเอ้ย อืม ปลาเค็มแบบ อืม ขอบคุณมากครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงครับขอบคุณมากที่ช่วยกดใจกดใจให้พี่หลวงนะครับร้านน้ำแกงละนิดครับ ยวบยวบเลยพี่น้อง อืม โอ้ครับ อืม แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับ